มีการเร่งปรับปรุงตลาดเทศบาลหินดาดหน้าสถานีรถไฟย่านเศรษฐกิจเมืองพิมายเก่านะคะที่ซบเซาให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งเหมือนในอดีตค่ะ นายทอมวิ่งพิมายนะคะนายกเทศมนตรีตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหินดาดค่ะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพแวดล้อมภายในตลาดเทศบาลหินดาดแล้วก็รับฟังปัญหาต่างๆจากพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยเพื่อวางแนวทางการปรับปรุงบริหารจัดการและพัฒนาระบบตลาดใหม่ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะก็มุ่งเน้นการสำรวจปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่เช่นเรื่องของความสะอาดสุขอนามัยห้องน้ำไฟฟ้าส่องสว่างเรื่องแผงจำหน่ายสินค้าในตลาดที่ชำรุดซึ่งก็เป็นปัญหาเรื้อรังมานานเพื่อให้ตลาดมีสภาพแวดล้อมที่ดีปลอดภัยและถูกสุขอนามัยพร้อมทั้งมุ่งพัฒนาให้ตลาดสดเป็นสถานที่ที่ประชาชนสามารถใช้บริการได้อย่างมั่นใจโดยในตลาดเทศบาลหินดาดแห่งนี้นะคะก็ตั้งอยู่ตรงข้ามหน้าสถานีรถไฟตำบลหินดาดซึ่งก็เป็นสถานีย่านเศรษฐกิจเก่าของเมืองพิมายที่เคยรุ่งเรืองในอดีตเพราะในอดีตพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่และชาวพิมายจะมารับสินค้าที่ขนส่งของทางรถไฟมาจากตัวเมืองโคราชมาส่งในสถานีรถไฟตำบลหินดาดทำให้มีคนจากหลากหลายพื้นที่มารับสินค้าแห่งนี้และตลาดในอดีตจะมีการจับจ่ายใช้สอยและซื้อสินค้าจำนวนมากแต่ในปัจจุบันตลาดแห่งนี้มีการวางขายสินค้าประมาณ ยี่สิบ ร้านจำหน่ายสินค้าหลากหลายประเภททั้งเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารสดและอาหารแห้งซึ่งในช่วงเช้า เปิดเป็นประจำทุกวันนะคะก็คือตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ